สวัสดีค่ะ จริงก็ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am นะนะมิลา ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคน ก็ เราจะมาตีมไปใหม่กันนั่นเองค่ะทุกคนเพราะว่าเรานะคะได้ ทำการ คิดคอนเทนต์แล้วเรา คิดคอนเทนต์ไม่ออกค่ะทุกคนเพราะเราก็ลงคลิปการเล่นเกมไปก็ สามสี่ คลิปแล้วนะคะก็รัวๆเลยเนาะทุกคนแบบติดๆกันเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศต่างๆกันนะคะทุกคนอยากเรามาแบบเล่าเรื่องเหมือนเดิมนะคะแต่แบบ เป็นเรื่องที่ หนู ก็ คิดไปคิดมาเออใช่ มันมันเป็นแรงบันดาลใจที่จู่ๆก็ได้มาแบบงงๆนะทุกคนคือแบบเฮ้ยเออว่ะทำไมเราถึง ไม่ทำเรื่องนี้วะไฮ เราทำเรื่องนี้ก็จบเราไม่หวา คือ จะทำคอนเทนต์แล้วคิดไม่ออกแล้วก็คิดว่า เรื่องนี้แหละใช่เลยนะคะทุกคนเพราะเรื่องนี้คือประวัติของคนที่หนูชอบนั่นเองค่ะทุกคนเอ่อเป็นพืเป็นแบบ คนที่โด่งดังนะคะในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะซึ่งหนูก็ไปติดตาม ไอ จี เขานะคะเออแล้วก็อยากจะซื้อของของเขามารู้ดู ดูอยู่ ช่างมันเถอะนะคะทุกคนแล้วหนูก็ได้มีกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มไลน์ที่ ดีมากๆเลยนะคะเป็นกลุ่มไลน์ ของคนที่หนูชอบนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น ไอ จี ไว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นที่เอาไว้สำหรับแอดไลน์เป็น ไลน์ Open Chat นะคะทุกคนก็ลองไปเข้ากันดูได้นะคะอาจจะเจอดาด้าด้วยก็ได้แต่ว่านั้นไม่ค่อยได้คุยนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ คนที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือ กองทัพพีคนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งกองทัพพีคนะคะก็เป็นคนที่หนูเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะเขามีความสามารถหลายด้านมากๆเลยก็คือ ทั้งเต้นภาษาร้องดนตรีอะไรมีครบหมดเลยนะคะถือว่าถือว่าได้แฮชแท็กเป็นสามีเด็กแห่งชาติเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มประวัติของเขากันเลยดีกว่าไป ไปกันดีกว่าก็คือ เราจะไม่ทำตัวเป็นเด็กๆนะก็ถ้าเราทำตัวแบบตุ่มๆเมื่อมือเข้ามาตูช่องเยาโอเค <laughs> เรา เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะทุกคน อึบจ่าอึบจ่าโอเค ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เราได้ไปเสิร์ชหามานะคะเราไม่ได้มีหนังสือประวัติของเขาเลยนะทุกคนก็ เดี๋ยวหนูอาจจะทำการเติมนิดนึงนะคะเพราะว่าบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้มีอยู่ในนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะทำการเติมลงไปนะคะเพราะว่าหนูก็รู้เรื่องของเขาเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน ไป เริ่มจากหนึ่งเลยนะคะคือชื่อของเขานั่นเองค่ะเขาชื่อกองทัพพีนะคะหรือพีกองทัพป่วยเฮงนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งป่วยเฮงมาจากไหนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน ก็รอดูต่อไปค่ะ <laughs> โอเคมานะคะเอ่อกองทัพพีนะคะก็ได้เกิดนะคะในวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะคะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองค่ะซึ่งวันที่ยี่สิบหกมกราคมเนี่ยนะคะก็ตรงกับวันกองทัพไทยนะคะก็คือกองทัพพีเนี่ยได้เกิดวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะคะซึ่งเออ ซึ่งมันได้ตรงกับวันกองทัพไทยพอดีนะคะคุณพ่อของ น้องพี่พีเขานะคะที่ชื่อปราบยุทธพิชัยนะคะก็เลยได้ตั้งชื่อให้ว่ากองทัพนั่นเองนะคะนี่คือแค่ชื่อแรกนะทุกคนชื่อกองทัพนะคะทุกคน ก็หลายๆคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ชื่อนู้นทำไมถึงแบบไม่ต้องเอาเกี่ยวกับกองทัพได้ชื่อนู้นก็ได้ชื่อนี้ก็ได้ทำไมต้องเอาเกี่ยวกับ กองทัพพีด้วยทำไมต้องเป็นกองทัพด้วย รู้กันแล้วนะคะทุกคนเพราะเขาเกิดในวันกองทัพไทยนั่นเองนะคะเขาก็เลยได้ชื่อว่ากองทัพนั่นเองนะคะทุกคนไม่ต้องมีคำถามอะไรมาถามกันแล้วนะคะทุกคนนะ <laughs> ซึ่งกองทัพพีนะคะก็ได้เอ่อจบการศึกษานะคะระดับชั้นประถมนะคะจากโรงเรียนอัสสัมชัญ ธนบุรีนั่นเองนะคะทุกคนในขณะที่ศึกษาอยู่นะคะก็ได้แสดงความสามารถนะคะทั้งด้าน การเรียนด้วยนะคะการ อืมการรับประกาศนียบัตร ด้วยนะคะที่มอบให้ กัน เนาะแล้วก็นักเรียนนะคะที่ ได้ประกาศนียบัตรนะคะเอ้ยนักเออเป็นนักเรียนที่ดีเด่นสามปี สามปีซ้อนนะทุกคนได้รับประกาศนียบัตรสามปีซ้อนเป็นนักเรียนดีเด่นเลยนะทุกคนหนูยังไม่เคยเด็กเลยเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะหนูเรียนไม่ดีหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะหนูตกบ่อย นะคะเรื่องด้านกีฬานะคะของ พี่พีคนะคะของกองทัพพีคเนี่ยนะคะก็มีความสามารถด้านกีฬานะคะโดยเฉพาะการว่ายน้ำนะคะเอ่อได้เข้าการ แข่งขันเอ่อเข้าการแข่งขันแข่งขันนะคะและได้ คว้าเหรียญทองนะคะนักกีฬาว่ายน้ำมาได้ มากมายเลย นี่นะทุกคน เขาเนี่ยได้เล่นละครเรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love นะคะ นี่คนนี้เลย นี่นะคะ โอเค ก็น่าจะก็ไม่ได้แย่นะทุกคน แล้วก็คนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ สูงมากเลยนะคะ ซึ่งเขาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็เออ ชอบกิน สายไหม นะคะ ของหวานคือเขาชอบกินสายไหมนะคะทุกคน ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พอ เขาก็ได้นะคะ เขาก็ เป็นคนที่ชอบกินไข่เจียวแต่แพ้ไข่เจียวนั่นเองนะคะทุกคน เหมือนแบบได้ยินมานะคะว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบกินไข่เจียวเยอะเกินไปแบบกินเยอะมากๆเลย แล้วเขาก็เลยแพ้ไข่เจียวนั่นเองค่ะทุกคน แปลกมากเลยเนาะคนที่แบบกินเยอะแล้วแพ้เนี่ยนะคะ สงสัยเขากินทุกวันเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ทัพพีนะคะ เป็นคนที่ไม่กินรสจัดนั่นเองค่ะ เป็นคนที่ไม่กินอะไรที่มันรสจัดจ้านไม่ไม่มีเลยนะคะ แต่ว่า สิ่งที่พีคคือ พีคตามชื่อ ใช่ พีค พีคแบบพีค ใช่ คือ คือพีคแบบพีค พีค พีคตามชื่อเลยนะทุกคน ก็คือ จากคนที่ไม่ชอบกินของรสจัดกลายเป็นคนที่ชอบกินส้มตำค่ะทุกคน แล้วเหมือนแบบ มีคนถามนะคะใน YouTube ว่า เอ๊ะ พี่พีคคะ พี่พีคชอบกิน อาหารไทยคืออะไร แล้วพี่ก็พูดว่า แบบนี้ค่ะ
อะไรคะน้องพีค อาหารที่พีคชอบทานตอนนี้ก็คือ ทุกคนอาจจะแปลกใจอืมแต่ว่าอาหารไทยที่พีคชอบตอนนี้ก็คือ ส้มตำปูปลาร้า ซึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะจะแบบที่ทุกคนรู้ก็คือพีคเป็นคนกินเผ็ดไม่เป็นเลย
เห็นไหมคะทุกคนพี่เขาแบบ ถามจริง ส้มตำ Are you serious? Are you serious? จู่ๆก็กลายเป็นคนที่ชอบกินส้มตำไป คงจะเงียบเรียบร้อยเฉมเงียบนะคะ แล้วก็ พี่พีคเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะ คือพี่พีคเขา เก่งกีฬาด้านการว่ายน้ำเนาะทุกคน แล้วก็ พี่พีนะคะได้ เรียนนะแบบ หลายสิ่งมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็ด้านทักษะการแสดงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่หนูฟังแล้วหนูก็ภูมิใจในตัวพี่เขามากเลยคือพี่เขานะคะได้เจอพรสวรรค์ของตัวเองนะคะสิ่งที่แบบ ค้นคว้าว่าตัวเองชอบทำอะไรเจอนะคะตอนอายุเจ็ดขวบนั่นเองค่ะทุกคนแค่เจ็ดขวบเท่านั้นนะตอนนี้หนูยังหาไม่ได้เลยว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างนะคะก็ในเวลาเจ็ดขวบนั้นนะคะทุกคนก็ เออเป็นช่วงเวลาที่พี่พีเขาเนี่ยได้แบบค้นคว้าตัวเองเจอเนาะแล้วก็พี่พีค้นคว้าตัวเองเจอได้อย่างไรนะคะก็นี่แหละค่ะเรากำลังจะมาตอบกันในตอนนี้เลยนะคะทุกคนก็คือ พี่พีเนี่ยนะคะก็ได้ไป ฟังสารคเออทุยสารคไปดูไปอ่านนะคะทุกคนสารคดีจัสตินบีเบอร์นะคะแล้วก็แบบว่า ทำไมคนนี้เขาเก่งจังเลยอยากเป็นเหมือนคนนี้นะคะแล้วเขาก็เลยทำแล้วประสบความสำเร็จค่ะทุกคนคนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างให้เราได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เเขานะคะได้ทำการเต้นแท็บนะคะก็เก่งเหมือนกันนะคะในรายการตีสิบเดย์ด้วยเนาะเขาก็เก่งเหมือนกันนะคะ เขาได้ไปเต้นแท็บโชว์นะคะแรปก็ได้เล่นเปียโนนะคะร้องเพลงก็ดีนะคะด้านทักษะการแสดงด้วยนะคะก็ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ยังมีเล่นกลองได้นะคะแล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งที่เราจำชื่อไม่ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะไปติดตามช่องกองทัพพีคนะทุกคนก็ฝากไปติดตามช่องพี่เขาด้วยนะคะนี่นะคะช่องนี้เลยก็ไปติดตามกันด้วยนะคะช่องนี้คือ ได้ทำ vlog เอาไว้ด้วยนะคะพี่เขาได้ทำ vlog เอาไว้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะพี่เขาได้ไปทั้งจีนทั้งเกาหลีเลยนะพี่เขาเด็กไปได้ทั้งห้าภาษาด้วยกันห้าหรือสี่ อืมห้าภาษานะคะ มีทั้งไทยอะอะไทยอะแน่ๆอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็อังกฤษนะคะแล้วก็จีนเกาหลีแล้วก็ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่ได้นี่หว่าญี่ปุ่นไม่ได้นะทุกคนญี่ปุ่นไม่ได้สี่ภาษานั่นเองนะคะทุกคนแต่ ทุกคนคิดว่าพี่เขาดังกี่ประเทศคะคือพี่เขาดัง สี่ประเทศเหมือนกัน พี่เขาดังสี่ประเทศนะคะทำไมหนูถึงคือเขาจะดังที่เกาหลีญี่ปุ่นไทยแล้วก็จีนนะคะดังสี่ประเทศนี้ทุกคนจะงงว่าทำไมถึงไม่มีอังกฤษด้วยเพราะอังกฤษเนี่ยนะคะเป็นที่ที่เขาไปเรียนนะคะทุกคนเขาไปเรียนนะคะเขาไม่ได้ไปแบบเติบโตดังที่นั่นนะคะคือในความที่พ่อเขาอยากเจอลูกเขาด้วยเขาก็เลยตามให้ลูกกลับมานะคะแล้วก็บอกว่าอยากทำอะไรทำเลยอยากทำอะไรทำไปเลยอยากแบบ อยู่ชีวิตยังไงอยากสุขสบายอะไรยังไงทำไปเลยนะคะก็เลยได้มาสานฝันตัวเองต่อนั่นเองนะคะทุกคนก็คือคนนี้ก็คือแรงบันดาลจุยของนานะเลยนะนานะอยากทำให้ได้ไหมคะนานะทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคน ก็ขอให้เป็นเหมือนพี่เขานะคะ แล้วก็อ่าเราจะพูดอะไรอีกแล้ว <laughs> คือเราก็รู้เรื่องพี่เขามาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่เขาก็มี อ๋อใช่ทุกคน นานะก็ลืมไปนะคะ ว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนกลัวหมานั่นเองค่ะทุกคน หมาเล็กหมาใหญ่หมาจรจัดหมาปอมตัวเล็กๆหมาปอมอย่างนี้เขาก็กลัวหมดเลยนะคะ แต่กลัวนกหน่อยก็ดีนะ พี่เขาคนกูจะกลัวนกนะ เพราะว่า อย่างเจ้าตัวนี้นะคะ ไอไอเต้าเดเดของหนูเนี่ยนะคะ ก็กัดแรงโคตรอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่อง I am นานามิลาด้วยนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ